สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม EDDY นะครับผมผมจะพาไปชมคันนี้ครับกับรุ่นอ่าไทเทเนียมนะครับผมเป็นท็อปขับสี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่แล้วก็พร้อมทั้งเซ็ตเลยนะครับผมเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟ light bar ตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ mini light ตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีเหลืองนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็กระจังหน้าของเขานะครับผมจะมาพร้อมกับกล้องนะครับผมแล้วก็น้ำฉีดกระจกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับผมแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับตัวนี้มาครบเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของเขาตรงนี้นะครับผมจะมีไฟ C-cam มาให้เรียบร้อยแล้วนะจะเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็จะมี ไฟช่วยเลี้ยวนะครับผมเวลาเจอแบบมุมมืดๆต่างๆนะครับผมก็คือตรงนี้จะช่วยได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ไฟสปอตไลท์นะครับผมจะเป็นสปอตไลท์เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับผมอ่ายังไม่จบแค่นั้นครับเดี๋ยวตามมาทางนี้เลยครับผม ในชุดแต่งวิกเตอร์ชุดนี้นะครับผมจะมีคิ้วล้อขนาดสามนิ้วตัวนี้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ที่แต่งเพิ่มเติมก็เป็นล้อขอบยี่สิบนะครับผมเป็นล้อ Oasis นั่นเองนะครับผมกับยาง Toyota นะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมโหหล่อดุดันมากนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นหมีขาวเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผม อ่านะฮะและคันนี้นะครับผมที่ติดตั้งเพิ่มเติมหรือแต่งเพิ่มเติมมาก็เป็นในส่วนของอ่าสติกเกอร์นะครับผมเป็นดำเงาตัวนี้เนาะ อ่านี่เลยครับเป็นสติกเกอร์ดำเงานะครับก็คือจะตัดเป็น two-tone เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับรถตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนะครับผมก็มีตัว side visor นะครับผมช่วยเตือนมุมอับสายตาเวลาคุณขับแซงขึ้นมาด้านข้างนะครับผม อ่ายังไม่จบแค่นั้นครับเดี๋ยวตามมาด้านหลังเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้คันนี้หล่อจริงๆนะครับผม แล้วก็ด้านหลังคันนี้ชุดแต่งวิกเตอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นท่อคู่ท่อหลอกแบบนี้เนาะเป็นเลขแปดแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะแล้วก็พร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับอ่า ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็น kick sensor ได้นะ แต่ตัวนี้ผมจะเปิดให้ลูกค้าชมนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นพับเบาะแบบไฟฟ้านะครับผมในส่วนของตัวท็อปต่างๆเนาะจะเป็นตั้งแต่รุ่นไทเทเนียมขึ้นไปนะฮะถึงจะเป็นพับเบาะไฟฟ้าแบบนี้ได้นะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับรถตัวนี้นะครับผมล้านแปดกว่าๆคุ้มไหมนะครับผมกับการแต่งสไตล์เทพๆแบบนี้นะฮะอยากได้แบบไหนยังไงนะครับผมทักแชทหรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวอยากชอบรุ่นไหนก็อยากแต่งแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ